สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้มาจัดเมนูแซ่บๆ กับรีสอร์ทแห่งใหม่อีกครับผม อยู่ติดทางเด้อบาดที่นี่
หนหวยรีสอร์ท
เออ หนหวยครับ คันค่ายรีสอร์ทแหละครับ นี่ครับ กับทีมงานคุณภาพเหมือนเดิมครับ แต่มีไผนอนี่นอ ใครเนี่ย เอา งอกมาได้ไหมล่ะ ผู้ใดนี่ สวัสดีครับตัว หลาเฮ็ดอิหยังอยู่นั่น เฮ็ดการบ้านนะครับ โอ้ มางวดนี่ น่ารักจังเลย
ไผ่คำฮอน
เออ เพิ่นอยาก
เกี่ยวกับไผ่พงศธรนะครับ
เพิ่นเลยมาเฮ็ดการบ้านให้พ่อเห็นนะ แต่เพิ่นมีแนวหวังอยู่ครับ เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ <laughs> มื้ออื่นจะได้พาเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์อยู่ครับ
โอ้
เออ นี่ครับ ครับ เชฟเชียงไส้อีกแล้วครับ มื้อนี้จัดให้อีกแล้ว
ครับ
โอ้ น่ารักอีกแล้ว นี่ครับ นี่ก็สร้างสู้ครับมื้อนี้
ครับ ว้า พอกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ครับ แต่ขาดแต่บ่าวอิหยังก็ อันที่ในเอิ้นได้ดี สายร้อนบ่ครับ อันบ่าวเล็กโค
บ่าวเล็กโค ปูสมบ่ครับ
เพิ่นเฝ้ารถเพิ่นอยู่เถียงนาครับ ก็เลย
สมบัติหลาย
โทรหาเอิ้นแล้ว เพิ่นแบบบ่ได้มาดอกเฮ้ยว่าซั่น ก็เลยว่าเดี๋ยวจะจัดสามคนสี่คนนี่แหละครับ จัดเมนูแซ่บๆ เอาใส่เพิ่น นี่ครับ มีไก่ครับผม สิมาย่างโรยเกลือหอมๆ ครับผม นี่ครับ สิย่างเป็นโตเลยครับ โรยเกลือ กับส้มตำแล้วครับ ตำบักหุ่งนำแน่ แจ่วกินกับ นี่เด้ครับ ไก่พื้นบ้าน ไก่พื้นเมืองเฮานี่แหละครับ มากับต้มบงหวานแน่ครับ
ก้อยงัวเขียว
นี่ครับ กับ
ก้อยงัวเขียว
กับบักหุ่งพร้อม ก้อยคั้นคือเก่าแล้วครับ โอ้ย คิดฮอดสายร้อนเด้ บ่าวเล็กโคครับผม ให้เพิ่นมาคั้นบักหุ่งเงิน <laughs> แซ่บได้การครับ
บ่ร้อนเป็นรถ
รถ ใครอยู่รถบ่ร้อนมาซั่น บ่าวไส้ว่า <laughs> ได้จวดเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละครับ เพิ่นสิลักษณะงกๆ งักๆ นั่นล่ะ เพิ่นก็ท่าทางเพิ่นแบบนั้นครับผม ครับ ลูกชายข่อยคือน่ารักแต่ว่ามื้อนี้ เฮ็ดการบ้านอะไรเนี่ย คณิตเหรอ
แม่น คณิตอัน คณิตเวลา
โอ้ บ่าวน้องไผเปลี่ยนใจไปครับผม แต่เสียอย่างเดียวยังติดอยู่ครับ ยังติดโทรศัพท์อยู่ <laughs> ยังเบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นกะทั้งเบิ่งทั้งเฮ็ดล่ะ ถือว่าโอเค ถือว่าผ่านอยู่ ถือว่าภูมิใจอยู่ โอ้ เสร็จแล้วเหรอ ไหนอะ
เห็ดกี่ตัว โอ้ นะ บางปูงเนาะ ขี่มาเสียหายอยู่เนาะ นี่เดี๋ยว
ไหนข้อที่สอง
อย่าลืม
นี่ดิ
อยู่นี่ไหม กลาง ผู้น้อยนี่แรง
ผู้น้อยดิ
ไปนำกันมันขึ้นลงกันเนาะ โอ้ย ออกมา
โอ้ นี่ข้อใหญ่เหรอ ข้อที่สาม
สาม หอดทางที่
หมดห้าทั้งนั้น
แล้วเอาอีกเล่มหนึ่ง สมมุติอีกเล่มหนึ่งเสร็จแล้วบ่
อันนั้นสมุดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษยังไม่ได้ทำ
ครูให้เฮ็ด
อันนี้เสร็จแล้วบ่ โอ้ เสร็จแล้วเก่งมากเลย เอา
มีเงินติหมื่นติ
เว้ย รับจ้างเนาะ ตัดหญ้า
นี่ครับ แบบโรยแค่เกลือก็พอครับ เพราะว่าไก่มันเป็นไก่พื้นบ้านพื้นเมืองอยู่แล้ว
หอม ยอด
อันนี้เสียงมัน
ให้เลียมือไปเลย
ตอนนี้จะเป็นไก่
โอ้ย ตอนนี้แล้ว
มีสี่คนมื้อนี่ กินเต็มที่ ขี้เต็มส้วม
บัว ขี้ตับเต็มประมาณโลด ใส่ปุ๋ยเลยครับผม
ไป
เออ นี่ครับผม
หกอันยังนอนเลยเนาะ
เฮ้ย สุดยอดแล้วครับเนี่ย บรรยากาศดีครับ ครับ กำลังย่างตับให้ไผ่น้อยพร้อมครับผม ครับ ย่างไก่เป็นตัว เอ้ย ตับไก่ไหม
ตับไก่ ตับไก่
แม่นอีหลี แม่นอีหลี
ยอม ยอมเลย
มันบางครั้ง
เฮาบ่หลับบ่ว่าหนองปีนี้เฮาสิเอาเองวะ เฮามีน้ำแล้ววะ บ่ยอมวะ เฮาสิเดิน เฮาสิยามขึ้นสิหดเลยนะ สีดเลยนะ
ตำบักหุ่งมันต้องมี โอ้ย ปิ้งไก่มันต้องมี
ตำบักหุ่ง
แจ่วตำบักหุ่งพร้อมครับ
ไก่ตำบักถั่ว แจ่วบางคน
แต่บ่มีผู้คั่นคือมื้อนั้นแล้ว บ่าวเลโคเรา
นอนแล้วป่านนี้
ปูโสมอยู่ ปูโสมเพิ่นเฝ้าทรัพย์ เดี๋ยวแต่ผมสิเดินทางไปอีกจักมื้อครับ จั่งสิไปเล่นนำเพิ่น
ไปส่งน้องไผ่ก่อน
เดี๋ยวมื้ออื่นไปส่งน้องไผ่ก่อน
เอา บรรยากาศดีเด้ บรรยากาศนี่เห็นแต่ไฟเพิ่นน่ะ แมบๆ อยู่หลังเดียวอยู่ มีไฟรถไถเนาะ โอ้ย ว่าอยากไปเล่นนี่เด้ แต่ว่าเช้าอันเดียว
เดี๋ยวก็สิขึ้นภูคือเก่าแหละครับ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวผมประกาศข่าวคือเก่านะครับเด้อ ไผเบิ่งคลิปนี้ก็เลย ไผอยากร่วมบริจาคเฮ็ดสร้างพระนำกันบ้านน้ำนิกครับผม สิเริ่มเอาแท้แล้วครับ เพราะว่าทีมงานเริ่มว่างแล้วครับ บัดทีนี้
มื้อนี้ก็จะว่าเริ่มเฮ็ดจีวรเอาแม่นบ่
แม่นครับ ก็คือ
ประทานพรเอา
เริ่มว่างแล้ว เริ่มว่างแล้ว เพราะว่าทุกผมก็สิ สิพาไปเฮ็ดทำบุญครับ บัดทีนี้ไผอยากร่วมบริจาคกะทักมาหาผมได้ครับ เพราะว่าเริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ เพราะว่าที่เคยทักเข้ามา เอฟซีหลายๆ ว่าสิมาร่วมบริจาคนำผม ผมกะยังบ่ได้แจ้งหมายเลขบัญชีครับ ผมก็เลย เพราะว่าผมบ่อยากถือเงินไว้โดนนะครับผม บัดทีนี้สิเอาแท้แล้วครับ เพราะว่าเริ่มสิไป เพราะว่าทีมงานเริ่มว่างแล้วครับ เพราะว่าผมอยากให้ทีมงานบ่าวไทบ้านว่างไปนำกันครับผม บ่เกินอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผม เดี๋ยวได้เห็นแท้ครับ เห็นแท้ เพราะว่าจะเฮ็ดต้นดอกเงินไปถวายครับผม อยากร่วมบริจาคนำก็คือ ติดต่อทางช่างสู้นำก็ได้ครับ ทางบ่าวพันธุ์แหน่ ทางเอฟซีบ่าวพันธุ์ล่ะครับ เพราะบ่าวสู้เราก็เฮ็ดต้นคือกัน เฮ็ดต้นนำกันล่ะครับ ว่าสิไปนำกัน
ครับ เต็มที่เลยครับ บ่ต้องห่วง มีแต่เวลาเวียกเด้ซุมื้อนี่ เวลาทำบุญนี่น้อยนะ
<laughs> ก็ธรรมดานะครับ เพราะว่า
คือจิตใจเฮานี่สร้างพระให้คนกราบคนไหว้นี่ มันแม่นบ่ล่ะ หาโอกาสนี่บ่ค่อยมีดอก
แม่น
คันมีโอกาสปุ๊บคือเฮาต้องเข้าเฮ็ดนะ
ก็นั่นล่ะ เวลายามเมาก็คือเมาครับผม
ยามกินคือกินเด้
คือกิน <laughs> ยามเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญครับผมนั่นล่ะ ก็อยากให้รู้ว่ามันมีครบทุกรูปแบบครับผม แล้วผมสิเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวผมสิเอาไผทักเข้ามา ผมก็สิให้หมายเลขบัญชีแล้วครับ บัดทีนี้ เพราะว่าความหมายเนี่ยคือผมเคยทัก เคยบอกเฮ็ดหลายคลิปแล้วว่า บอกหลายคลิปแล้วว่าคือบ่ไปเฮ็ดจักเทื่อนะ ผมก็เลยบ่กล้าบอกหมายเลขบัญชีครับผม เพราะว่าผมยังบ่อยากถือเงินไว้นะ ความหมาย แต่ตอนนี้คือผมสิให้หมายเลขบัญชีแล้วครับ ใครอยากร่วมบริจาคก็ทักเข้ามาเลยครับ ว่าสิเริ่มเลยล่ะ สิเริ่มเฮ็ดเป็นต้นดอกเงินเลยครับ ผมก็สิแจ้ง ผมก็สิเขียนรายชื่อว่าผู้นั้นออกบริจาคเท่านั้นเท่านี้ครับผม มาจากไสแน่ นั่นก็บอกผมมาเลยเลยครับ ผมก็สิเขียนจดบันทึกไว้ในไดอารี่ผมล่ะ ในสมุดบันทึกผมครับผม
ฮอดมื้อนั้นก็อิหยังก็
แม่น จัง
มักกะทายกวัด เขาเจ้าประกาศชื่อเลย
แม่น เพิ่นสิประกาศให้ไทบ้านได้ฮู้ได้ส่องพร้อมแล้วครับ ไผร่วมบริจาคจักบาทเท่านั้นเท่านี้ คือไผบ่
ทีมงานเฮาเนี่ย เฮาได้ประกาศอยู่แล้ว
เอ่ยออกนามจังว่าจังใดก็ แต่ทีนี้ผมสิเริ่มเอาแท้แล้วครับ เพราะว่าก่อนที่แรกๆ ผมบ่ได้บอกว่าอันนั้นผมก็ยังน่ะบ่อยากถือเงินไว้นะ ความหมาย ใจบริสุทธิ์ก็เลยครับผม แต่ตอนนี้ผมสิเริ่มแล้วครับ คือไผอยากร่วมบริจาคก็สร้างวัดบ้านน้ำเม็กกับบ่าวไซบ่าวสู้ทีมงานบ่าวไทบ้านแล้วครับ เดี๋ยวได้เห็นแท้ครับผม รอติดตามครับ ยังแจ้งความอานิสงส์มาผ่านผมก็ได้ครับผม ป๊าด แนวกินเขาคืออลังการนะครับมื้อนี้ สุดๆ เลยครับมื้อนี้ โอ้ย นี่ครับ มีต้มหน่อไม้บงหวานพร้อมครับผม <laughs> แต่ว่าก็คาคุยเรื่องทำบุญแล้วครับ กิน
ไก่ตดควันเลย
ไก่ตดควัน ตกควันเลย ก็แต่บอกกัน
ขี้เถ้าเลย
นี่แหละครับ สุดยอดอีกแล้วครับ ครับ โอ้ย ลูกชายอยากกินข้าวแล้วครับ เฮ็ดการบ้านแล้ว
เอายังไง
สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ ข้าว
กินเต็มที่ ที่เต็มตัว
โอ้ ลูกชายข่อยจัดเต็มที่เลย
หิวข้าวหนักแล้วครับ 3 ทุ่มแล้ว ใส่คิวแล้วมันว่า
ยามใดสิแล้วว่าซั่นหมอว่า นี่ก่อนเหมือนสิมานี่ อีพ่ออย่ากินหลายเด้อว่าซั่น เบ้ย
มีการเตือนบ่ พ่อบ่ได้กินหลายหรอก พ่อแค่รองคออยู่
เบียร์เขาย่างนี้ก็หูยัง ว่าเจ้าฉีดยาบ่แม่นดอก เขาเจ้าเก็บเลือดอยู่
จ้า นี่บงหวานนะครับ กินเลย หวาน ต้มเรียบร้อย ครับ บ่าวไส้สิไปกนมันซอยบ่าวหอยครับ มื้ออื่น บ่าวหนงพร้อมบ่
เอาไปเนี่ย
เราสู้แล้วเป็นช่างซ่อมรถครับ เพิ่นก็ต้องดูแลรถล่ะครับ
ลูกค้าถามอยู่ ยามใดสิประกอบรถกัน ยังมาบ้าน
อยู่คนละเรื่อง
เออ สิแม่นอยู่ละ
นะครับ ก็คือนี่ล่ะ
ถามว่าคืออะไร
เจ้ามื้ออื่นผมสิได้ไปส่งบ้านหนองไผ่
ประมาณนี้
หาเลยออกก็คืออะไร
แล้วพ่อหนู
โอ้ย ไอ้พ่อหนูจน พอดีเลย ถามเพิ่นพอดี
น้ำมันเพิ่นบอก คนงานลงไปสิแม่น สมรสมัน
เออ
มาแม่
เอาเลย เอาเลย
น่ากินพอดี
เอาไหม อย่ามานอนน่ะ
ฮะ
บักหลาไปนำแม่อยู่บ่
อยากมานอนหน้านะ
บ่ คันบักอีพ่ออยู่เด้อ แม่สิเข้าเมือนอนในบ้าน
บ่แล้ว กินไปนี่กับเมียนอน
นอนอยู่เนี่ย
เอาเมือไว้อยู่บ่
บ่ สิถามว่าสิฉีดยาฆ่าหญ้าเข้าบ่
จะไปฉีดตัว
เมื่อก่อนอีสาน คนละแบงค์ 20 ตาย
โอ้ นี่ครับ ไก่ย่างโรย
มาแฮงพร้อมเลย มังกรอีสาน
ตายแล้วเนี่ย เขาพัฒนาแล้ว
ลูกชายอยากกินแฮง
เอาอกไก่ อกไก่บ่
อกไก่เลย
กัดไป พอกินก้อยงัวเขียวดอกพี่
มื้อจะไปส่งเลยเที่ยงๆ หมดแล้วครับ ก็จะกินข้าวนำกันครับ เพราะว่าบอกเพิ่นอยู่บ้าน สิมากินข้าวนำพ่อบ่ มาว่าซั่น แต่ยังบ่ได้เข้าบ้านครับ แต่กินข้าวอยู่แบบนี้ก่อน
มีการบ้านแล้วพอดี กินข้าวเลย
ใครอยู่มาม่วนนี่ มาเฮ็ดการบ้านพร้อม อย่าให้พ่อเห็นนะ ถ้ามันแผนหยัง
มีแผนหยังอยู่อะ
มีแผน อย่าให้โทรศัพท์ครับผม โอ้ย นี่ครับ สุดยอด ไก่ย่าง ไก่พื้นบ้านโรยเกลือครับผม กับตำบักหุ่ง
มันบ่มีหมู่ไก่ตัวนี้
ไก่บ่มีหมู่
เดี๋ยวตัวเดียวไปนอนเฮียนกับเจ้า เพิ่นก็เลยสละชีพ
ขาดสายร้อนครับผม โอ้ย ได้การอยู่
สายร้อนต้องไปมื้อเฮ็ดบุญ
แม่นครับ เออ แม่นแม่น
สองมื้อไป
บ่ หมายถึงว่าสิพาไปเฮ็ดบุญบ้านน้ำเม็กครับผม ลืม ลืม ลืม
หาเพิ่นก่อนจักมื้อนึง
จั่งไปชวนเพิ่นว่าให้เพิ่นว่างงานครับผม
เดี๋ยวงานบ่าวหอยก็ไปตียานี่ก็ ยืน สองมื้อสามมื้อ
นี่แหละครับ ก็มีกินมีจวดแน่นะครับ กับทีมงานเนาะ แต่มื้ออื่นเพิ่น
เมื่อรู้อยู่
บ้านเดินทาง
มันสิมีแบบภูมิ ภูมิแล้ว ไอ้คิดกับเมียนะคือ ตันไข่
ห้ามไปคือไปเล่นสองคน ห้ามมาคือพามาผู้เดียว ถ้าได้เห็นมันซื่อๆ หรอกเดี๋ยว
ครับ โอ้ย ลูกชายข่อยมักเด้อเนี่ย เอากินได้เบิดติ
มันได้ทั้งปีกทั้งอก เอาตูดอยู่บ่
อ๋อ อย่ามาเล่นแล้วอีพ่ออีกบ่นี่ ในแนวแซ่บนี่นะ บอกได้ไหมล่ะ อยากมาอีกบ่
เอาดีกว่า
ยามมื้อหยุดอีกหลายๆ มื้อแล้วครับ เดี๋ยวจะไปรับอีก
คุยเพิ่นเอาเมียอ่ะ
ตูดไก่หม่องมันแซ่บ
นึกว่า เมียหอยบ่เอาบ่เอาผัว
ตูดไก่หม่องมันแซ่บ ตัวหนึ่งมีตัวเดียว
โอ้ บ่าวไส้สุดยอดครับ ไก่ย่างโรยเกลือ แซ่บๆ อีกแล้วกับ
เอ้า ไป
เชฟเชียงไซ แล้วก็สร้างสู้ครับผม ไปใส่แบบที่กินน้ำ นี่ครับ บรรยากาศกับ มันติดทางลาดยางแน่ครับผม เฮ็ดกับข้าวกับแนวอยู่แนวกินจวดๆ กับ
ผ่านไงสายร้อนบ่
เออ สายร้อนเลย บ่ได้มาครับผม บ่มีเสียงปานใดครับผม ครับ
เหลือสามมื้อแม่เพิ่น
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวพ้อกันแน่นอน เอามากินข้าวอีกเร็ว ว้าย มาโซ่ขี้โผงเลยบัดทีนี้
มันวานบอกเดี๋ยวนี้ขึ้นไปหาหอยอีก
มา ในการครับผม
เพราะว่าเขาเรียกมันสิไปหาเขาเลย
เมนูบ้านๆ แต่ว่า
ไปบอก
แต่ว่าแนวแซ่บบ่แม่นบ้านๆ นะครับเด้อ เนี่ย ลูกชายจนอิ่มแล้ว เอ้า
เอารถไถไถเอา
มันอยู่แล้ว คนดกไปหรอก คนดกหลายมื้ออีหลี
เออ มันแล้วง่ายอยู่ มื้อสองมื้อ แล้วมื้ออื่นสิไปเดินทางไปส่งน้องไผ่ครับผม
รถไถแล้วล่ะ
เดี๋ยวงามได้อยู่หรอก ว่าให้เดี๋ยว
แต่ว่า
เรือสามทางสามอย่าง
มื้ออื่นบ่าวหอยสิจ้างคนเหมือนยกมันครับ
ยกนี่ซ่าได้มือพร้อม เป็นประมาณนี้
ข้อยก็สิได้เอาใจซอยคือเก่าน่ะ
มันจะเขาฟันมือเขา โอ้ย ใส่หัวมั่วไป ผมขี่รถมาอีกเนาะ โอ้ย
มันเป็นพันมันให้อีบุ๋ม
เออ บอก เอิ้นใส่เนี่ย เอิ้นแอนเด้ เขาก็เลยเอิ้นบอกกัน แต่เขาบ่ว่าง
ว่าอยู่ ว่าเลยก็มาเอา ย่าน มึงมาอยู่อ่ะ มา กูตั้งตัวกูแน่ ว่าซั่น โอ้ย ว่าจังได๋
โอ้ย ลงไปตากบ้านซื้อผักหอมเนาะ ซื้อผักหอมไม่ได้แหละ ว่าไปพวก
โอ้ย แม่งเลย
ยัง เนี่ย
สุดยอดครับ เมนูแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้
เลียเขียงหมดเลย
เลียมือเลียเขียงเลยว่าซั่น เชฟไซว่า <laughs> กับลูกชายหล่าครับผม ลูกชายจะไปส่งมื้ออื่นครับ กับเรื่องทำบุญครับผม ก็ฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ลูกชายก็ตั้งใจเรียนครับผม แต่ว่าเพิ่นมีแผนอยากได้โทรศัพท์นำพ่อ <laughs> สรุปครับผม สรุปไว้ แต่ว่ามื้อนี้แนวกินแซ่บอีหลีครับ บ่าวไซบอกว่า ฮะ อะไรนะ เว้าแฮงๆ แน่
แซ่บอีหลีล่ะ
จ้า <laughs> แซ่บอีหลีล่ะว่าซั่น โอ้ย เบิ่งได้ครับ ฮอยถ้วยก็บ่เหลือ ไก่ก็บ่เหลือเป็นตูครับผม แต่ว่าไฮไลท์อยู่ตรงที่เรื่องทำบุญครับผม เริ่มมาเด้อ เดี๋ยวรอบ่าวสู้ว่าเว้าเพิ่มเติมครับผม นี่นะครับ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้าน
ชาวบ้านเพิ่นบ่ว่าง
ช่วงนี้ก็คือบ่ว่างครับผม เดี๋ยวรอว่าง แต่ว่าผมสิเริ่มแล้วครับ เริ่มสิให้
ชาวบ้านอยู่คนมันอยู่
เริ่มบริจาค ให้เริ่มบริจาคแล้ว เอ้า จะไปไหนอ่ะ หางรถ พอดีลูกชายสิอยู่ดึกแน่หน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นอยากมานำ เพิ่นอยากมาใช้บรรยากาศกับพ่อจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเห็น เพิ่นก็เบิ่งติดตามในคลิปคือกันล่ะ ว่าอีพ่อไปเฮ็ดกินข้าวอิหยังกับหมู่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดการบ้านพร้อมล่ะครับ
บ่เจอ
เลยครับ บรรยากาศกับทีมงาน อาจสิบ่ครบทีมปานใดครับ แต่ว่ามันก็แนวแซ่บคือเก่าครับ แต่เรื่องทำบุญเนี่ย
ครบ
บ่าวสู้ เราสิเริ่มแล้วครับ เพราะว่าเราสิเป็นตัวตั้งตัวตีนำกันครับผม เพราะว่าสิเฮ็ดอิหยังก็อยากให้ทีมงานว่างไปนำกันเบิดทุกคนล่ะ เพราะว่าตัวผมสิเอารถบัสขึ้นภูเด้ครับ เป็นแห่เป็นแบบ
นำกันครับ
แห่เป็นต้นใหญ่ๆ อยู่แหละครับ
รอติดตามนะครับ แอดนี่คือสายหลอนครับ
เป็นแอดรถบ่
เออ แอดผู้ใดจะเป็นแอดรถ ก็รถอันอยู่บ้านผมล่ะครับ รถอันโดยสารผมล่ะ แล้วก็
สายหลอน สายหลอน
เออ เพราะว่าพอดีสิเอารถกระบะขึ้นไปนำครับ แต่ว่าจะมีคนขับอยู่ เพราะว่าเขาจะไปเปิดเครื่องเสียงแห่ไปหยังน้อยนะครับ ว่าที่นี่ตัวผมก็สิเริ่มให้บริจาคแล้วครับ สิเริ่มทักเข้ามาเลยครับ เพราะว่าผมก็สิได้แจ้งหมายเลขบัญชีเข้าไป ผมก็สิขอชื่อนำแน่ครับ ชื่อโตที่ร่วมบริจาคแล้วครับ เพราะว่าผมจะได้ให้ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้น เพิ่นสิประกาศเลยครับ ประกาศเลยว่า
ผู้ร่วม
มาจากไส คนมาจากทางใด ชื่อใด ว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นจะได้บริจาคชื่อ ผมก็จะได้ไปอ่านรายนามอยู่ในคลิปผมพร้อมครับ นำบริจาคพร้อม
คิดอานิสงส์ร่วม
เออ ไผสิบริจาค ผมก็สิไปอ่านท่องชื่อ คือแล้วแต่ไผสิเอ่ยนามหรือบ่เอ่ยนามล่ะครับ แต่ว่าผมอาจสิเว้าผิด ถูกแน่บ่ถูกแน่ แต่ว่าผมสิมี เอาล่ะ ถ้าแจ้งมาปุ๊บ ผมก็สิให้รายชื่อผู้ใหญ่บ้านประกาศในพร้อมครับ ในเมื่อไปถวายต้นดอกเงินพร้อม เอาล่ะ ผมอาจสิเว้า <laughs> ถืกในละคำราชาศัพท์แน่ ถืกบ่แน่บ่ถืกแน่ล่ะครับ แต่ว่าคือมีแต่ความจริงใจครับผม มีความเสมอภาคนำกันเบิด
จริงใจอีหลีเด้
คือสิไปซอยอันบ้านบ่าวไซครับผม เพิ่นไปอยู่นั่น 12 ปี เพิ่นอยากให้วัดเพิ่นนั่นยิ่งใหญ่อลังการครับผม พอดีผมก็เลยอยากขอเรียนเชิญครับผม สนับสนุนร่วมบริจาคนำกันครับ แต่ว่าสิเริ่มแล้วครับ บัดทีนี้ จั่งแจ้งความประสงค์มาใหม่เด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็อาจสิลืมไปแน่ว่าไผสิแจ้งความประสงค์มาหลายๆ คลิป หลายๆ
เริ่มจดไว้
เออ ผมว่าลืมบ่ได้
บันทึก
บันทึกไว้ ก็เลยลืม เพราะว่าผมอาจสิทักบ่ได้ทักบอกได้ทุกคนครับผม แต่ว่าเบิ่งคลิปนี้ก็อยากแจ้งข้อมูลให้หลายทางอยู่ครับ เพราะว่าผมสิเริ่มแล้วครับ ผมจะสิโอนหมายเลขบัญชีให้ ให้ส่งหมายเลขบัญชีให้ เพราะว่าผมก็สิอยากให้มีรายชื่อ แจ้งรายชื่อมาพร้อมครับ แล้วก็สิ เพราะว่าผมจึงได้ให้ผู้ใหญ่บ้าน หรือผมก็สิได้อ่านในตอนประกาศพร้อมนะ ความหมาย ก็เลยเดี๋ยวจั่งซั่นล่ะครับ เพราะว่าผมบ่อยาก ตอนที่แรกๆ ผมบ่อยากเก็บเงินไว้ครับผม เพราะว่าผม
สิโดน
มันสิโดนโพด ว่าเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดต้นดอกเงินไว้จักเทื่อ ผมรอทีมงานบ่าวไทบ้านให้มันว่างก่อนครับ ให้ว่าง เกือบว่างทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่าผมอยากให้ไปทุกคน เพราะว่ามันสิม่วนพร้อมนะครับ เป็นบรรยากาศที่ทำบุญนำกันครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับผม นั่นล่ะ คลิปนี้ก็ <laughs> ขออยู่ดีมีแฮงครับผม แซ่บทุกอย่าง
แซ่บ เพราะว่าเห็นได้เบิดดูขัง
มาฝากบุญนำพร้อมครับ คลิปนี้ อาจสิเว้าโดนแหน่หน่อยครับ อาจสิเว้า <laughs> แต่ว่าเนื้อหาสาระก็คืออยู่ในตรงร่วมบริจาคแหละครับ เพราะว่าทักเข้ามาเลยครับ เพราะว่าผมสิได้จดบันทึกแล้วครับ ผมสิได้ส่งหมายเลขบัญชีให้ เพราะว่าหมายเลขบัญชีนี่มีแต่คือเบิก
ทำบุญอย่างเดียว
เออ ทำบุญอย่างเดียวครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ครับ คืนนี้หลับฝันดีครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวผมไปส่งลูกชายก่อนครับ เดี๋ยวอีกบ่เกินอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า 2 อาทิตย์นี่ครับ เพราะว่าสิรวมทีมไปถวายต้นดอกเงินแล้วครับ
นอนหลับฝันดีครับ
ครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์
ครับ
พวกเมีย